เผยชีวิตในคุก เบนซ์ เรซซิ่งหรือเบนซ์อัครกิจออกมาเปิดใจพูดคุยในช่องรายการของนิกกี้ณฉัตรพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังออกมาจากเรือนจำซึ่งเบนซ์ เรซซิ่งบอกว่าตอนนั้นรู้สึกกอเหมือนตกสวรรค์เพราะทุกอย่างกำลังดีไปหมด ทั้งการงานการแข่งรถมีภรรยามีลูกชายที่น่ารัก และใช้เวลาสู้คดีมานานกว่า 6 ปีเข้าออกคุกถึง 3 รอบจนได้อิสรภาพมาในวันนี้ สิ่งที่มันรู้สึกว่าแย่ที่สุดก็คือตอนนั้นน้องเรซซิ่งเขาเพิ่งจะคลอดและเราก็ผูกพันกับเขาเพราะว่าพอสัก1 ถึง 2 เดือนทางแพทก็ออกไปทำงานแล้วเขาลุยงานเลยเราอยู่บ้านก็เลยได้เลี้ยงน้ององเรซิ่งเลี้ยงลูกคนแรกเราก็ยังไม่ค่อยมีความรู้แต่ด้วยความที่ลูกคนแรกเราก็มีความผูกพันมากและก็ไม่คิดว่าเลยว่าจะรักคนคนหนึ่งมากได้ถึงขนาดนี้มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่พ่อแม่คอยเป็นห่วงเราห้ามโน้นห้ามนี้เรามาเข้าใจเลยว่าความรู้สึกมันเป็นแบบนี้มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้อยู่กับลูก พอถึงวันที่จะไปฟังคำตัดสินเบนซ์ เรซซิ่งบอกว่าแอบไปกอดลูกร้องไห้โดยที่ไม่อยากให้ทางแพทรู้ว่าจริงๆภายในเราเป็นกังวลเครียดมากแต่เราไม่อยากให้คนอื่นมารู้สึกทุกข์ไปกับเราจนสุดท้ายในวันนั้นก็มีคำตัดสินว่าศาลไม่ให้ประกันตัว และสิ่งที่บอกไว้เลยตอนติดคุกก็คือห้ามพาลูกมาเพราะทำใจไม่ได้ห้ามส่งรูปลูกมาแต่ก็แอบส่งมาแล้วผมก็ต้องแอบไปยืนร้องไห้และพอได้ออกมาแล้ว ก็จะได้มีเวลาทำให้ลูกเต็มที่ในส่วนที่ขาดหายไปจะใช้เวลาเจอให้บ่อยที่สุดและปิดท้ายเรื่องหัวใจที่เบนซ์ เรซซิ่งบอกว่าตอนนี้โสด